เอาละครับ มื้อนี้ก็ได้กาแฟมาห่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่มีหม้อสิต้ม สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็มีเทียนมาอยู่นะครับเนาะ เฮาสิลองเอาเทียนตั้งหม่องนี้นะครับ แล้วก็จุดไฟ เฮาใส่ข้างต้นไม้ เพราะว่ามันสิบ่ได้ลมหลายนะครับ บ่ให้มันลม ตั้งเทียนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ใส่ถุงเนาะ หลังจากถุงห่อข้าวมานะครับ เอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็ใส่เหล็กอันนี้นะครับ ตอก ถ้าว่าเฮาจุดแล้ว มันอยู่ตรงไฟพอดีเนาะ แล้วก็ตอกตรงนี้เลยครับ โอเค จุดไฟครับ โอ้ ลมว่ะ โดนลมว่ะ ต้องบังลมไว้ ต้องบังลม โอ้ ไฟแฮงแท้ โอ้ ไหม้ถุง โอ้ ไหม้ข้างบน ไฟแฮง ไฟเบาลงแล้วครับ เบาลงแล้วครับ <coughs> บังไฟ เอานี่บังลมนะครับ บ่ให้มันลม โอเค ไฟเบาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ลมก็ไม่มี เสร็จแล้วเฮาสิไปส่งใส่ๆ ล่ะทีนี้ เอาหยังมาส่ง กระป๋องก็บ่มี ก้นดำเบิดเลยนะครับ ตอนนี้ ขวดนี่เหรอ มันบ่ดีนะ สกปรกนะ ขวดตั้งแต่สมัยไหนแล้ว เอา โอเค ขวดนี้ก็ได้ ต้องล้างออกก่อน โอเค ขวดนี้กับขวดนี้แหละ ล้างออกจักหน่อย เอา ไฟต่ำแล้ว ล้างออกหน่อยหนึ่ง ไฟมันลดลงแล้วนะครับ โอ้ คือลมคือเข้ามาเนาะ ขยับไฟขึ้นมาอีก โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ บังลมไว้นะครับ โอ้ ยังบ่อุ่นเลยนะ มันต้องเติมเทียนอีกอันหนึ่งครับ มันลม เทียนสองเล่มเลยตอนนี้ <coughs> ใช้เทียนสองเล่มเลย นี่ครับ ตอนนี้ก็ก้นถุงดำขี้ดีแล้วนะครับ นอกจากควันเทียนนะครับ ใส่เทียนสองอันเลยเนาะ รอเวลาต่อไป หยุดเทปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสักพักให้มันฮ้อน เราก็จะเอามาชงกาแฟนะครับ ตอนนี้เราเอากาแฟใส่ สองอันอาจจะดีกว่าอันเดียวนะครับ โอ้ย หัวแล้ว หัวแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันหัวอีกจักหน่อยก่อน มันยังเหลือหลายอยู่ดอก หัวแล้วนะครับ เทปนี่ฮ้อนยังวะ โอ้ น้ำฮ้อนแล้วครับนี่ ใส่ได้แล้ว แต่ว่ามันหัวนะครับ ปล่อยให้มันไหลออกจักหน่อยก็ได้ เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่เนาะ โอเค ใส่ได้นะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้น้ำหัวออกหลายแล้วครับ เฮาก็สิพอแล้วครับ เพราะไอน้ำ รู้สึกว่าไอน้ำมันขึ้นแล้วนะครับ น้ำมีความร้อนแล้ว เฮาก็สิพอแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวมันสิหัวออกเบิด คือที่จริงก็เหลือหลายอยู่นะครับเนี่ย เฮาสิเอาออก เปลี่ยนทางออกทางนี้เนาะ โอเค โอ้ น้ำฮ้อนใส่ได้ครับนี่ น้ำฮ้อนแล้ว แต่เฮากินเย็นๆ เลยก็บ่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีครีมเทียมนะครับ มันสิเป็นก้อน โดนไขมันในตัวเฮาก็อันตรายนะครับ ต้องเฮ็ดให้มันฮ้อนนะครับ โอเค ใช้ได้ คือผลของการบ่เตรียมพร้อมนะครับเนาะ ปีนก่อน เพื่อเขย่า ฮ้อนนะครับเนี่ย ใช้ได้ เอากันแค่นี้พอครับ เขย่านานไม่ได้ เดี๋ยวสกปรก โอเคครับ ขวดก็ล้างแต่ทางในนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็กินกาแฟแล้วอีกสัก นี่บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ สักบ่าย 2 ก็ออกตัดหญ้าต่อนะครับ มาตัดหญ้าในไร่คนเดียวนะครับวันนี้ โอเคครับ ตัดหญ้าอีกจักยกกะคือสิกลับบ้านแล้วเนาะ